หยุดเลย หยุดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
มึงมาได้ไงเนี่ย
มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยมึงทำอนาจารในที่สาธารณะแบบนี้ได้ยังไงอ่ะกระจกก็ใสคนมองไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมีคนมองเลย ที่สาธารณะ ที่นี่มันบนรถกูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู มึงลงมาเลย
แล้วมึงใครเนี่ย
กูก็เป็นเพื่อนเมยไง ถ้าเกิดว่ามึงอ่ะไม่อยากเลี้ยงลูกที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองอ่ะมึงรีบไสหัวลงรถไปซะเพราะว่าตอนเนี้ย อีเมยมันท้องมันมีพ่อ มันต้องการหาพ่อมัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โหไม่ใช่นะ
ท้องก็ไม่บอก
โหไม่ใช่โห
เออกูคุยกับคนชื่อเมยว่ะ ท่าทางจะมีเงินรวยแน่นอนว่ะ ถ้ากูได้เขานะกูจะทิ้งแน่นอน เออเออว่ะ เนี่ยเดี๋ยวคืนเนี่ยต้องโดนกูซะละ
อืม อีกแล้วนะพูดอะไรของมึงเนี่ย มึงจะให้กูโสดไปตลอดชีวิตเหรอ กูสามสิบแล้วนะ
ที่กูทำแบบเนี้ย เพราะกูช่วยมึงต่างหากแล้ว มึงไม่รู้หรอกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเหี้ยแค่ไหนอ่ะ มันก็ดีแล้วแหละถ้ามึงไม่ได้คบกับมันอ่ะ ที่กูทำแบบเนี้ยมึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำนะเว้ย
ฉันกับแน็กเป็นเพื่อนกันมานาน เขาจะคอยกำจัดผู้ชายที่ไม่ดีออกจากชีวิตของฉัน บางทีฉันก็แอบคิดว่าเขาชอบฉันหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยกูบอกแล้วไงว่ากูอยู่กับแฟนกูอยู่อ่ะออกไป
แต่ก็คงไม่ใช่ เพราะว่าเขาเจ้าชู้แล้วก็เปลี่ยนแฟนบ่อยมาก
เออ นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นมองหาอะไรมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไปกันเถอะค่ะ
ครับ
ไอ้แน็ก มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไม ปีศาจร้ายกลายร่างแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเป็นนางฟ้าพูดเสียงเล็กเสียงน้อยอยู่เลยอะ
ไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบอยนะครับ เป็นแฟนของเมย
ครับ โทษครับโทษ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ไม่ดีกว่าครับ นี่ นายจะเอาผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนจริงเหรอ นายไม่รู้เหรอ ว่าตอนเนี้ย มันท้องลูกอ่อนเว้ย เนี่ยที่เห็นพุงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันอ้วนนะเว้ยเพราะว่ามันท้องแล้วก็ท้องไม่มีพ่อด้วยถ้าเกิดว่านายไม่อยากเลี้ยงลูกที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองเนี่ยก็เลิกกับมันไปซะ
คุณนายครับ ผมว่าคุณกำลังพูดไม่ให้เกียรติเมยอยู่นะครับ ในฐานะผู้ชายด้วยกันแล้วเนี่ย การพูดโกหกในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย ผมว่ามันแย่มากเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ ฉันจะโกหกนายทำไมอ่ะ นี่นายก็เป็นผู้ชายเหมือนกับฉัน ฉันก็ เตือนด้วยความหวังดีนะเว้ย
ก็นั่นสินะครับ ผมเองก็เป็นหมอ ผมไปเจอเมยทุกครั้งที่เขาไปตรวจสุขภาพประจำปี และผมก็รู้ด้วยนะครับ ว่าเมยเขาไม่ได้ท้อง
เออก็นั่นแหละ ถึงจะไม่ได้ท้องอ่ะแต่เมยอ่ะมันเป็นผู้หญิงที่ซกมกงานบ้านงานเรือนไม่ทำสักอย่าง แล้วคุณเป็นหมอเนี่ยคุณไม่เหมาะสมกับมันหรอกถ้าเกิดว่าใครได้มันนะไปเป็นแฟนนะ คงโชคร้ายที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะ
ไอ้แน็ก
ผมว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ต่อให้เมยเขาจะเป็นคนแบบไหนเนี่ย ผมก็รับได้ ผมเป็นพ่อบ้านครับ แล้วผมก็จะแต่งงานกับเมย ด้วยความรักจริงๆ ไม่ว่าเมยเขาจะเป็นคนแบบไหน หรือว่าเป็นคนยังไง ผมรับได้หมดเลยครับ และผมก็จะไม่มีวันทิ้งเขาด้วยคำพูดของคนอื่นเด็ดขาด
อืม นายนี่ก็เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะ
คุณบอยคะ เราไปกันเถอะค่ะ ที่นี่อากาศมันร้อนมากเลยอ่ะมันไม่อยากหัวร้อน
ครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมย เฮ้ย นี่ เมย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะ เจ็บตรงไหนไหม
เลือด
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ผมผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร คุณไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บตรงไหนก็ดีแล้วครับ
แกไม่ได้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวฉันหรอกเหรอ
ฉันขอโทษนะเมย
งานคงยุ่งมากใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรเลย ฉันเข้าใจ
แกเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันอะ งานสำคัญของแกแบบเนี้ย ฉันกลับไม่ได้ไปอะ ฉันรู้สึกผิดมากๆเลยนะเมย
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบใจแก แกเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมาตลอดเลยนะ
ฉันขอโทษจริงๆนะ
โอ้ยไม่ต้องร้อง ฉันไม่เป็นไร ต่อให้ไม่มีเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ อย่างน้อยก็มีเจ้าบ่าว ฉันแต่งงานได้อยู่แล้วน่ะ ต่อให้ไม่มีคนมารับช่อดอกไม้ก็ตามเถอะ ฉันให้พวกป้าป้ามารับแทนแกก็ได้ แกไปทำงานเถอะ ฉันไม่เป็นไรจริงๆ แค่นี้แหละ ยิ้มอะไรมึง
อืม
โคตรอัปลักษณ์เลย
เอา อุตส่าห์แต่งเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เนี่ย มาว่ากูอีก
มึงเหมือนคิงคอง
คิงคองอะไร ดีใจด้วยนะเว้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ อ้าว อะไรอะ
นี่คุณเข้ามาได้ยังไงอะ คืนสละโสด คุณต้องไปหาเมียคุณไม่ใช่หรอ
แค่คิดผมก็เบื่อจะแย่อยู่แล้ว ยังไงซะ ผมก็ต้องอยู่กับมันไปทั้งชีวิตอยู่แล้วนี่ คุณเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เป็นเพื่อนคนเดียวของมันแท้ๆ คุณยังไม่ไปเลย
ฉันต้องโกหกเขา เพราะฉันไม่อยากเห็นแฟนเก่า แต่งงานกับเพื่อนสนิท ฉันทำใจไม่ได้ ยังไงแล้วอ่ะ ฉันก็ต้องเลือกเพื่อนสนิท มากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว คุณออกไปเลยนะ
ไม่แพมไม่ไม่ไม่
สิ่งที่เราทำ มันไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ครับแพม แพม
ปล่อยฉัน
เดี๋ยวสิแตน
ปล่อยฉันนะ
ไม่ไม่
ออกไป ใครเปิดอ่ะปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ปิดเดี๋ยวนี้เลย ฉันบอกให้ปิดไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
โอ๊ย
มึงยังเล่นไม่เลิกเหรอ จะทำให้กูอายไปถึงไหนวะ วันนี้มันวันสำคัญของกูนะเว้ย มึงก็รู้นี่ว่ากูรอวันนี้มานานแค่ไหนอะ กูอยากเป็นเจ้าสาวกูอยากมีความรักดีๆแต่มึงทำแบบนี้ทำไมอะ
ก็ไอ้บอยมันเฮี้ยไง มึงรู้อย่างเงี้ย มึงยังอยากจะแต่งงานกับมันอยู่เหรอ มึงไม่ได้แต่งงานกับมันก็ดีแล้วป่ะ
มึงกับกูอะ ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีกเลยนะ ไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีก มึงจะไปไหนก็ไปเลย
ฝีมือมึงเหรอ
อะไรวะ
เมย ฉันมาแล้ว ยินดีด้วยนะ
ยังไงแล้วอ่ะ ฉันก็ต้องเลือกเพื่อนสนิท มากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว คุณรีบออกไปเลยนะ ไปนะ
ไม่ไม่
ออกไป หืม ดีใจจนร้องไห้เลยเหรอ